สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel ของ Ford พระประแดง by Lady Ford ใจดีกันค่ะ วันนี้นะคะไม่พูดเยอะนะคะกับราคาพิเศษคันนี้เลยนะคะ กับการตกแต่งนะคะที่ลูกค้าบอกว่าอยากใช้เงินน้อยๆนะคะ ในการออกรถนะคะ เรามาดูคันนี้กันค่ะ กับรุ่นนะคะที่เป็นรุ่นของ Open Cab ค่ะ XL Plus Sport นะคะ เป็นรุ่น ที่ยอดนิยมนะคะฮิตติดตลาดเลยนะคะ กับราคาที่เราทำมาตรฐานนะคะจาก 692,000 นะคะ ตอนนี้เหลือ 599,000 บาทค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการตกแต่งนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปกับรถคันนี้เลยค่ะ ก็มากันในเรื่องของกระจังหน้านะคะ ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ตรงนี้เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ อยากได้กระจังหน้าที่เป็นอักษรนะคะ สีไหนลายไหนนะคะ เดี๋ยวเรามีให้เลือกกันค่ะ กับกระจังหน้า FORD ตัวนี้เราใช้การครอบนะคะ ชิ้นใหม่ครอบลงไปกับชุดเดิมนะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนมาใช้กระจังหน้าเดิมสามารถถอดออกได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการแบบเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะคะ ยังมาพร้อมกับ การครอบชุดไฟหน้าให้ค่ะ ตัวนี้นะคะโคมไฟหน้าของโรงงานนะคะ ก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ แบบนี้เลย ด้านข้างค่ะแต่งด้วยคิ้วล้อนะคะ แบบมีหมุดให้นะคะ ก็เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ด้วยการแนบสนิทนะคะ ก็ชิ้นงานนะคะ จะเป็นงานแบบพรีเมียมเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแม็กและยางที่เป็นออฟโรดนะคะ ในรุ่นของ Extreme ค่ะ เป็นก้านนะคะ แบบ 6 ขาแบบนี้เลย แล้วก็ตัดด้วยขอบ milling สีเงินนะคะ เพิ่มการสะท้อนแสงในการขับขี่ แล้วก็ยังมีจุดหมุดนะคะ ที่เป็นเงินแบบนี้ milling เงินแบบนี้ให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับยางที่เป็นยาง all terrain นะคะ ในรุ่นของ Monster AT3 นะคะ ในซีรีส์ยางที่ 26570 R16 กันค่ะ แล้วพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับลวดลายสีสันข้างตัวรถรอบคันเลยนะคะ ก็จะเป็นลายกราฟิกสติกเกอร์ที่เราจัดให้นะคะ หลายแบบหลายทรงกันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ เรามีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ การใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็ต้องพลาดไม่ได้กับ roll bar ที่เป็นขาเหล็กแบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราคอยมาดูมารอฟังในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้กันนะคะ บอกได้เบาสบายมากเลย ในการใช้งบออกรถที่ไม่มากนะคะ แล้วก็ใส่ชุดครอบไฟท้าย กันชนท้ายค่ะ เรามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูรีวิวรอบคันเลยนะคะ แต่งแบบนี้ดูซิว่าลูกค้าจะใช้งบออกรถเท่าไหร่นะคะ ภายในตัวรถก็คง ในเรื่องของสเปคโรงงานเดิมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ถามว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยในราคาที่ตั้งจำหน่ายมานะคะ ถือว่าแสนถูกมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา ฟังกันนะคะท้ายนี้นะคะกับราคา โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถนะคะที่ 29,999 บาทกันค่ะ ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ค่างวดนี่นะคะ เราทำจัดทั้งซับดาวให้นะคะ แล้วก็แต่งให้แบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่มี งบน้อยอยากใช้รถนะคะ เอาไว้ใช้กิจการส่วนตัวนะคะ ขับพาครอบครัวไปเที่ยวได้ทั้งเชิงพาณิชย์ แล้วก็เป็นรถสำหรับครอบครัวเลยที่มีงบน้อยๆนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเรรินได้เลยค่ะฟอร์ดใจดีค่ะ ตามช่องทางนะคะ เบอร์โทร ID Line QR Code หรือว่าลิงก์ท้ายคลิปนี้นะคะ รายละเอียดของเจ้าคันนี้นะคะ กดเข้ามาอ่านแล้วก็สอบถามกันได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปแล้วก็ช่องของเรรินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ามีรุ่นไหนโปรโมชั่นไหน หรือว่าการอัปเดตข่าวสารของ Ford Thailand ประเทศไทยนะคะ มาติดตามกันได้เลยที่ช่อง Ford พระประแดง by เรลิน Ford ใจดีกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ